มีเด็กคนหนึ่งชื่อป๋องแป๋ง ป๋องแป๋งชอบกินโดนัทมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรสอะไร ป๋องแป๋งก็ชอบไปหมด ป๋องแป๋งกินโดนัททุกเช้า กลางวัน เย็น ป๋องแป๋งไม่เคยกินข้าวเลย ป๋องแป๋งเอาแต่กินโดนัทอย่างเดียว ในโรงเรียนก็แอบซื้อกิน กลับมาบ้านก็ชอบมานั่งกินโดนัทเล่น พอแม่มาเห็นก็เตือนป๋องแป๋ง ลูกจะกินแบบนี้ไม่ได้นะ ระวังจะอ้วนเอา เลิกกินเดี๋ยวนี้ แล้วหันมากินข้าวกินปลาบ้าง ป๋องแป๋งไม่ฟัง แต่กลับกินเยอะมากขึ้น คืนนั้นป๋องแป๋งแอบซื้อโดนัทมามากมาย และป๋องแป๋งก็นั่งกินแบบนั้นทั้งคืนจนหมด พอกินเสร็จ ท้องของป๋องแป๋งก็ใหญ่ขึ้น เพราะว่ากินโดนัทเยอะเกินไป และป๋องแป๋งก็มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง แม่ป๋องแป๋งเห็นก็ไม่สนใจ เพราะว่าดัดนิสัยอยากกินโดนัทเยอะเอง วันต่อมาป๋องแป๋งก็ไปโรงเรียนทั้งๆ ที่ท้องโตแล้วก็ปวดท้องอยู่แบบนั้น ป๋องแป๋งจะเดินไปทางไหน ใครๆ ก็มอง ป๋องแป๋งอายมากที่ท้องของป๋องแป๋งใหญ่ แล้วก็ปวดท้องอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา